สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 9 มกรานะคะทุกคน เราออกจากบ้านแล้วกำลังจะไปใส่บาตรเนาะ ไม่รู้จะเจอพระตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวไปตรงวัดบางไผ่นะ เจอหลวงพ่อได้ใส่แล้วจะได้รีบไปที่ทำงานกลัวรถติดไม่ใช่อะไรหรอก เราเจอหลวงพ่อแล้วนะทุกคน น่าจะเป็นหลวงพ่อองค์เดิมเมื่อวาน มีเตรียมของมาใส่บาตรพร้อมปัจจัยนิดหน่อยเนาะ ใส่บาตรกันค่ะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อเนาะ